ทำไมหน้าจอ Home บน iPhone หายไปบางหน้า สวัสดี
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม พอดีมีคำถามมาจากเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆ ผมอัปเดต iOS หรือใช้งานทั่วๆ ไปอยู่ดีๆ หน้าจอปกติเนี่ย ในหน้าจอหลักของ iOS นะครับ ไทยอัปเดตเป็น iOS 14 มาแล้ว
ด็อกโทรศัพท์
ของผมเองเนี่ยโดยปกติก็จะมี
แต่สองครั้งเพื่อเปิด หน้าที่1จาก6สามารถปรับได้
6 หน้า
ปรับค่าน้อยลงหรือเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อแสดงมุมมองวันนี้ใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
อันนี้คือหน้าที่ 1 ผมเนาะ ผมจะไปหน้าที่ 2 ก็อยู่ที่หน้าที่ 1จาก 6 เนี่ย
ด็อกหน้าที่ 1จาก6สามารถปรับได้
สำหรับเพื่อนๆนะครับ
ปรับค่าน้อยลงหรือเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อแสดงมุมมองวันนี้
ที่ มาฟังสื่อตัวนี้ก็เป็นสื่อที่ผมใช้งาน voice over นะครับ ตัวอ่านหน้าจอสำหรับคนตาบอดด้วย ก็สามารถเรียนรู้ไปด้วยกันได้นะ ของเพื่อนๆเนี่ยก็ 1 นิ้วลากไปทางซ้ายซ้ายซ้ายก็จะเป็นหน้าที่ 2 3 4 5 6 นะ ใครมีหน้าเยอะก็จำนวนหน้าเยอะ แต่ของพวกเรานะครับอยู่ที่หน้าที่
หน้าที่1จาก6 สามารถปรับได้
นี่ครับ อยู่ที่
ปรับค่าน้อยลงหรือเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อแสดงมุมมองวันนี้ใช้1 นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ตรงที่หน้าที่ 1จาก 6 หน้าที่ 1จาก 7 ตรงเนี้ย คุณก็เพียงแค่ 1 นิ้วปัดขึ้น
หน้าที่2จาก6
นี่หน้าที่ 2 หน้าที่ 2 เป็นอย่างนี้
หน้าที่3จาก6
หน้าที่ 3 ก็เป็นอย่างนี้
หน้าที่4จาก6
หน้าที่ 4 ก็เป็นแบบนี้ มีแอปอะไรมั่งหน้าที่ 4 มี
Proof Transcribe Clubhouse
Clubhouse ด้วย
แต่2 ครา WordPress
มี Tag and Trace
แต่ 2ครั้งเพื่อเปิด
เอาไปที่หน้าที่ 5 ดีกว่า
Clubhouse Proof หน้าที่4จาก6สามารถหน้าที่5 จาก 6 Moises YT Studio
หน้าที่ 5 มีแอปอะไร โอ้มี YT Studio ด้วย
แต่2 ครั้ง Blind Deep Chef
By โอ้นี่เกมใหม่เกมใหม่
แต่2 ครั้งเพื่อเปิด TikTok รายการใหม่3รายการ
มี TikTok ด้วย
แต่ 2ครั้งเพื่อเปิด
อย่างนี้เป็นต้น ผมกลับมาหน้าหลักหน้า 1 ก่อนหน้า 1 ก่อน ผมมี 6 หน้า
แต่ข้อความแต่2 ครั้งเพื่อเปิด
หน้า 1 เนี่ยก็คือไอคอนข้อความ
ปฏิทินวันพฤหัสบดีที่18 มีนาคมรูปภาพแต่2 ครั้งเพื่อเปิด
ปฏิทิน รูปภาพอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ แต่เผอิญว่ามีคำถามมาว่า ของผมเนี่ยมี 4 หน้า แต่อยู่ๆตอนนี้ลดเหลือ 3 หน้า ลดเหลือ 2 หน้า หน้าที่ 2 หน้าที่ 4 ของผมหายไปไหน ใน iOS 14 ครับ จริงๆ มีวิธีการที่จะ คุณมีหลายหน้า หน้าไหนคุณไม่ได้ใช้ก็ซ่อนได้นะครับ หน้าไหนที่อยากให้เห็นก็แสดงได้ ซึ่งโดยปกติคุณอัปเดตมาจาก iOS 12 iOS 13 ขึ้นมา iOS 14 เคยมีจำนวนอยู่กี่หน้าก็จะมีเท่าเดิม แต่ถ้าเผลอไปทำแบบไหน มันถึงจะหน้าหายไป หรือว่าจะเอากลับคืนมายังไง เดี๋ยวผมทำให้หน้าของผมหายไปก่อนดีกว่า ผมทำแบบเร็วๆนะครับผม ผมก็ไปอยู่ที่แอปใดแอปหนึ่งก็ได้
โฟลเดอร์ Apple Watch 6แอปรายการใหม่
โฟลเดอร์ Apple Watch
1 โฟลเดอร์ชาโฟลเดอร์การเงิน Facebook
Facebook
แต่2 ครั้งเพื่อเปิด
แล้วกัน แล้ว 1 นิ้วปัดขึ้น หรือ 1 นิ้วปัดลง
โหมดการแก้ไข
จะเจอคำว่าโหมดการแก้ไขนะครับ ของเพื่อนๆอาจจะใช้ 1 นิ้วแตะแช่ไปนะครับ ก็จะน่าจะมีเข้าไปสู่โหมดการแก้ไขเนี่ยครับ
โหมดการแก้ไข
โหมดการแก้ไขปุ๊บ แล้วเราก็เคาะเข้าไปครับผมสำหรับคนใช้งาน voice over นะครับปุ๊บ
เริ่มแก้ไขแล้ว
ก็จะเริ่มแก้ไขแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าคุณปัดซ้ายสุดจะเจอปุ่มนี้
เพิ่ม widget ปุ่ม
เพิ่ม widget นะครับผมปัดซ้ายมือสุดจะอยู่ด้านบนสุดเลยจะมีเพิ่ม widget ให้คุณเพิ่มได้ แต่ถ้าคุณปัดขวามาเรื่อยๆ
เสร็จสิ้น ข้อความกำลังแก้ปฏิทินกำลังแก้ไขวันพฤหัสบดีโฟลเดอร์ชาพินโฟลเดอร์ iMovie นิยาย
ก็จะมี ไอคอนแอปทั้งหมดเลยแหละ คุณปัดจนเจอ
เด็ก หน้าที่1จาก7สามารถปรับได้
หน้าที่ 1จาก 7 โอ้โห
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ทำไมเยอะจัง หน้าที่1จาก7ตรงนี้ครับ ผมไม่แน่ใจคุณเพื่อนๆที่เป็นคนใช้งานเอ้า
แก้ไขเสร็จแล้วหน้าที่1 จากด็อกโทรศัพท์
ทำนานไป
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
โม้นานไป คือถ้าเราไม่ได้ทำอะไรนานๆ เขาก็จะปิดการแก้ไขตรงนี้นะครับ คือให้มาอยู่ที่หน้าที่1จากอะไรเนี่ยครับ แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งไป ผมเริ่มใหม่ครับ ไปที่ Facebook
โฟลเดอร์ชาพินเก็บโฟลเดอร์กัน
หรือไปที่ LINE ก็ได้
Facebook Line รายการใหม่ 256 รายการ
ผมเริ่มที่ LINE ทำตัวไหนก็ได้นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แล้วผม1นิ้วปัดขึ้น หรือ1นิ้วปัดลง
โหมดการแก้ไข
หมดการแก้ไขแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
เริ่มแก้ไขแล้ว
เริ่มแก้ไขแล้วครับ ผมก็ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอ
Facebook กำลังโฟลเดอร์โฟลเดอร์โฟลเดอร์ iMovie นิยายเด็กหน้าที่1จาก7 สามารถปรับได้แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าใช้1 นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
นี่ครับ หน้าที่1 จากอะไรก็ตามเนี่ยครับ ให้1นิ้วแตะ2ครั้ง ลงตรงที่กรอบตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มองเห็นลงแตะลงไปที่กรอบตรงนี้ปุ๊บ
หน้าจอ Home ซ่อนอยู่แก้ไขหน้าหัวข้อ
1 นิ้ว นี่ครับ จะเข้าสู่โหมดแก้ไขหน้าครับ เราก็ปัดซ้าย
เสร็จสิ้นปุ่ม
เจอปุ่มเสร็จสิ้นใช่ไหมครับ ปัดขวามา
แก้ไขหน้าหน้าที่1มองเห็นได้
เนี่ยหน้าที่1 มองเห็นได้
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดหน้าที่2มองเห็นได้
ปัดขวาครับ หน้าที่2ก็มองเห็นได้คือถ้าคุณ
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มีกี่หน้า คุณก็ปัดไป อันไหนมองเห็นได้แสดงว่าแสดงครับ แต่ผมอยู่ที่หน้าที่1แล้วกัน
หน้าที่1มองเห็นได้
นี่หน้าที่1นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เนี่ย เขาบอกว่า 1 นิ้วแตะ2ครั้งเพื่อซ่อนหน้า
หน้าที่1ซ่อนอยู่
เนี่ยหน้าที่1ซ่อนอยู่แล้ว ผมปัดไป
หน้าที่2มองเห็นได้แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดหน้าที่2ซ่อนอยู่
ปัดขวาครับ หน้าที่ 2เนี่ยมองเห็นได้1 นิ้วแตะ 2ครั้ง หน้าที่2ก็ถูกซ่อนไปแล้ว1นิ้วปัดขวามา
หน้าที่3มองเห็นได้
หน้าที่3มองเห็นได้เนี่ยถ้าผม1 นิ้วแตะ2 ครั้ง
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นหน้าที่3ซ่อนอยู่
หน้าที่3ก็ซ่อนอยู่ ซ่อนไป3หน้าแล้ว แต่หน้าที่ 4นี่มองเห็นได้
หน้าที่4มองเห็นได้ แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
หน้าที่มี Clubhouse อ่ะเสร็จแล้วปัดซ้ายมาที่ปุ่มเสร็จสิ้น
หน้าที่3หน้าที่2หน้าที่1แก้ไขหน้าหัวข้อเสร็จสิ้นปุ่ม
1นิ้วแตะ2ครั้งไปที่เสร็จสิ้น ปึ๊บ
เพิ่ม widget ปุ่ม
แล้วก็ปัดขวามาอีกที
เสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นครั้งที่2 1นิ้วแตะ2ครั้งอีกที
เสร็จสิ้น Library 3จากสัญญาณ Wi-Fi 3ขีดรายการบนแอปฐานะ
อ่ะ โอเคตอนนี้เรามาโฟกัสครับ เราเหลือกี่หน้าแล้ว
ด็อกโทรศัพท์หน้าที่1จาก3 สามารถปรับได้
5 6 หน้าของผมเหลือ3 หน้า
ปรับค่าน้อยลงหรือเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อแสดงมุมมองวันนี้ใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลง Proof Transact Clubhouse
เอ้า
แต่
หน้าที่4ผมกลายมาเป็นหน้าที่1เลยครับผม แล้วหน้าที่5ผมล่ะ
หน้าที่2จาก3แบตเตอรี่ widget iPhone 11 โมเดล
หน้าที่ 5ผมกลายเป็นหน้าที่2คือหายไป3หน้า เป็นแค่การซ่อนครับ ไม่ได้หายครับผม เป็นแค่การซ่อนเท่านั้น จะนำกลับคืนมายังไงครับ ถ้าเผลอไปซ่อนหน้าของเราไปอย่างนี้ หน้าจอหลักของ iPhone จะมีหลายๆหน้า หายไปซ่อนได้ครับ ซ่อนได้นำคืนมาได้ครับนำคืนมาอย่าไปลบหน้านะ คืออันนี้ผมสอนแค่ซ่อนกับสอนเอาคืน แต่เรื่องของ ถ้าลึกไปกว่านั้นระวังนิดนึง ตรงเนี้ยสอนเอาคืนก่อน ถ้าใครเผลอไปซ่อนเอาคืนได้ แต่ถ้าเกิดไปลบเนี่ย
Clubhouse ตอนนี้กุญแจล็อกอยู่
ก็ลำบาก โอ้มีกุญแจล็อกอยู่ อ่ะโอเค
ด็อกเพลง
อ่ะผม
ซาฟาเมลไม่มีอีเมลที่ไม่ได้อ่าน
ไปกลับไปหน้าที่1ของผมหน้าที่1ก็คือหน้าที่4เดิม
แต่สองครั้งเพื่อเปิด การครับแต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะ โอเคครับผมจะเอาหน้าที่1 2 3กลับมาเหมือนเดิมครับผมก็เพียงแค่ว่าอยู่ที่แอปใดแอปหนึ่งอย่างเช่น
ด็อกโทรศัพท์
โทรศัพท์ก็ได้
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
1นิ้วปัดขึ้นหรือ1นิ้วปัดลงหา
โหมดการแก้ไข
โหมดการแก้ไขครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
เริ่มแก้ไขแล้ว
เริ่มแก้ไขแล้วนะครับให้ปัดซ้ายหรือปัดขวาหา
หน้าที่1จาก4สามารถปรับได้แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
หน้าที่ 1จากอะไรนะครับตรงนี้สามารถปรับได้ให้1นิ้วแตะ2ครั้งที่หน้าที่1จากอะไรเนี่ยครับปึ๊บ
หน้าจอ Home ซ่อนอยู่แก้ไขหน้าหัวข้อ
เขาจะเข้ามาสู่โหมดการแก้ไขหน้านะครับให้เรา1นิ้วปัดขวามา
หน้าที่1ซ่อนอยู่
หน้าที่1 ซ่อนอยู่เนี่ยครับ
แต่สองครั้งเพื่อแสดงหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เขามีการทำแบบกำหนด ปรับค่าด้วยนะเราลองมาทำกันดูถ้า1นิ้วปัดขึ้น
80%
อ้าวเนี่ยครับ
หน้าที่2หน้าที่1 85% 80%
เนี่ยนะเขาบอกปรับได้แต่ว่าปัดขึ้นปัดลงไม่เห็นได้เลย
คำ
เนี่ยคำตัวอักษรเริ่มต้น
ตัวอักษรเริ่มต้น ตัวบรรจุภาษาเสียง
คือ
แก้ไขหน้าหัวข้อ
จริงเขาอยู่ที่แก้ไขหน้านะครับ
หน้าที่1ซ่อนอยู่
หน้าที่ 1
แต่สองครั้งเพื่อแสดงหน้า
เนี่ยจริงๆเมื่อกี้เขาบอกแอบบอกผมด้วยนะปรับได้แต่เราต้อง1นิ้วแตะ2ครั้งให้เขาเราอยู่ที่หน้าที่บอกว่าซ่อนอยู่อย่างเช่นปัดขวาไป
หน้าที่2หน้าที่3ซ่อนอยู่
นี่ครับ
แต่สองครั้งเพื่อแสดงหน้า
เขาบอกให้แตะ1นิ้วแตะ2ครั้งเพื่อแสดงหน้าครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
หน้าที่3มองเห็นได้
นี่ หน้าที่3มองเห็นได้แล้วเอาปัดซ้ายอีก
หน้าที่2 ซ่อนอยู่
กลับมาหน้าที่2 ซ่อนอยู่อีกซ่อนอีกซ่อนอยู่9
แต่สองครั้งเพื่อแสดงหน้า
1นิ้วแตะ2ครั้งเมื่อกี้ซ่อนหยีเลยนะ
หน้าที่ 2 มองเห็นได้
หน้าที่2มองเห็นได้แล้วปัดซ้ายอีก
หน้าที่1 ซ่อนอยู่
หน้าที่ 1 คุณก็ปัดซ้ายหรือปัดขวาไปหน้าที่บอกซ่อนอยู่แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งให้
แต่สองครั้งเพื่อแสดงหน้า หน้าที่1มองเห็นได้
นี่มองเห็นได้แล้วครับหน้าที่1
ข้ามไปหน้าที่1เปิดใช้งานข้ามไปหน้าที่1
มีด้วยมีข้ามไปหน้าที่1ด้วย
เปิดใช้งานเริ่มต้น
คือผมต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ใช้ทุกฟีเจอร์ด้วยนะมีไปข้ามไปหน้าที่1ด้วยนะ
หน้าที่2หน้าที่1มองเห็นได้
อ๋อ สลับหน้ากันก็ได้เหรอเนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกหน้าที่2มองเห็นได้
ผมอยู่หน้าที่ 2เนี่ยผมปัดขึ้น
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าข้ามไปหน้าที่ 2เปิดใช้งานเริ่มต้นข้ามไปหน้าที่ 2 หน้าที่3หน้าที่2 มองเห็นได้แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
ข้ามไปหน้าที่ 2 เดี๋ยวผมลองสลับมะ อย่าเลย น่าจะตรงเนี้ย เอาไว้เดี๋ยวลองเล่นกันดูใครไปเจอปัญหาว่าหน้าสลับไปสลับมาก็สงสัยจะใช้ฟีเจอร์เนี้ยแก้ปัญหาได้เช่นเดียวกันนะแต่ผมยังไม่อยากสลับหน้านะเดี๋ยวผมงงเองครับผมโอเคอ่ะเมื่อ ปัดซ้ายปัดขวาจน
หน้าที่3มองเห็นได้
ทุกหน้ากลับมามองเห็นได้แล้ว
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหน้าที่4มองเห็นได้แต่สองครั้งเพื่อซ่อนหน้าปัดขึ้นหน้าที่3 หน้าที่ 2มองเห็นได้หน้าที่1แก้ไขหน้าหัวเสร็จสิ้นปุ่ม
มองเห็นได้หมดแล้วนะให้ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่มเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นครับ1นิ้วแตะ2ครั้งที่เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น
และจะมีปุ่มเสร็จสิ้นอันที่2
เพิ่มวิเจ็ตเสร็จสิ้นปุ่ม
เนี่ยเสร็จสิ้นอันที่2เคาะไปครับ1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2
เสร็จสิ้นไลบรารี3จากสัญญาณ
นี
Wi-Fi 3ขีดรายการบนแฐานะ
่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ด็อกโทรศัพท์หน้าที่4จาก6สามารถปรับได้
ปึ๊บ หน้าที่ 4 จาก 6แล้วครับมี6หน้าแล้วผม
ใช้ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
Home กลับมานะครับหน้าที่1ผม
หน้าจอ Home
กลับมาแล้ว
ข้อความ แต่สองครั้งปฏิทินข้อความแต่สองครั้งเพื่อเปิด
นี่แหละครับคุณสามารถที่จะซ่อนหน้าเอาหน้ากลับคืนมาได้นะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS นะครับบางทีก็ จะ ทำยังไงดีเนาะมันมีหน้าที่เราเองก็ไม่อยากให้ใครมาเห็นนะครับผมบางทีก็เดี๋ยวเอาเครื่องไปช่วยแก้ให้หน่อยอาจจะซ่อนหน้าสักนิดนึงนะครับว่าหน้านี้เป็นหน้าพิเศษที่เราไม่อยากให้ใครเห็นอยากให้เห็นเฉพาะหน้าที่เราอยากให้เขาเห็นแต่จริงๆถึงจะซ่อนหน้าแต่เขาก็ยังสามารถเข้าไปที่เดี๋ยวไปหน้าที่6ก่อนนะหน้าที่6
ด็อกโทรหน้าที่1จาก6หน้าที่หน้าที่3หน้าที่10หน้าที่6จาก6
แล้วอยู่ที่หน้าที่6จาก6เนี่ยเรา ลูดไปทางซ้ายอีกสำหรับ3นิ้วไปทางซ้ายหรือ1นิ้วปัดไปทางซ้ายนะครับหรืออยู่หน้าที่6จาก6แล้ว1นิ้วปัดขึ้น
กำลังแสดงคลังแอปช้อปปิ้งและอาหารลาซาด้า
ข้างแอปก็จะเข้ามาเห็นแอปเราทั้งหมดอยู่ดีแม้กระทั่งคุณซ่อนหน้านะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่มี เพื่อนๆถามมานะครับผมเอง หาคำตอบมาตอบกับเพื่อนท่านนั้นได้ก็อยากที่จะนำความรู้นี้มาแบ่งปันกับเพื่อนๆว่าหน้าจอหลักบน iOS นะครับมา14ด้วย iOS 14 เพิ่มและลดได้เพราะหน้าเหล่านี้เป็นเพียงแค่หน้าที่ใส่ไอคอนทางลัดไว้เท่านั้นเพิ่มซ่อน ได้นะครับเพิ่มซ่อนได้นะครับผมอาจจะมีการที่เมื่อกี้มีให้ข้ามหน้าข้ามหน้าเองก็อาจจะเขาเรียกว่าให้สลับหน้าไปสลับหน้ามาเหรอเดี๋ยวค่อยลองไปลองเล่นดูนะเดี๋ยวลองเล่นแล้วเป็นยังไงมาบอกกันอีกทีหาวิธีการแก้คือซ่อนหน้าให้หน้ากลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับลาไปก่อนสำหรับบทเรียนนี้สื่อการเรียนรู้ดีๆจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับผมสายด่วนข่าวสารความรู้1414 YouTube Channel 1414 plus หมอคอม1414รวมถึง Facebook Fanpage 1414 plus ด้วยนะครับติดตามได้ทุกๆช่องทางรวมถึงแอปพลิเคชัน Tap to Read กันด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับกับในส่วนของสื่อความรู้ดีๆจากทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนามูลนิธิคนตาบอดไทยกับผมสิโชควรอิทธินันท์จัดทำสื่อนะครับผมลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
0
หมอคอมรีวิว